ผอ.ก็คงได้สัมผัสกับคนทำงานที่หลากหลายในฐานะผู้บริหารนะคะผอ.คิดว่าทักษะอะไรที่เป็นทักษะสำคัญที่คนทำงานเนี่ยควรจะมีในยุคที่
เออ
AI เข้ามาเป็นผู้ช่วยของการทำงาน
สำหรับคนทำงานในยุค AI เนี่ยนะ ผมเห็นว่า ไอ้เรื่องการศักยภาพการวิเคราะห์ นะในการประเมิน
ค่ะ
สถานการณ์ต่างๆนะครับเพราะว่าผมยังไม่ เชื่อว่าภายใน 20-30 ปีเนี่ย AI จะสามารถวิเคราะห์ประเมินแล้วก็พยากรณ์เรื่องราวต่างๆได้อย่าง แม่นยำมากนักนะทีนี้ผมคิดว่า คน เนี่ยจะต้องพัฒนา วิเคราะห์ สภาพปัญหาต่างๆนะประเมินสภาพปัญหา ต่างๆโดยเฉพาะ <coughs> ปัญหาใหม่ๆคือ
ค่ะ
ของ AI นี่ก็โอเคก็อาจจะทำได้นะโดยเก็บรวบรวม อะไรการวิเคราะห์ปัญหาต่างๆในอดีตมาแล้วมาสังเคราะห์ขึ้นมานะครับแต่ ผมยังเชื่อว่า ยังไงก็แล้วแต่นะมันจะมี กิจกรรมบางเรื่องที่อาจจะไม่มีข้อมูลพื้นฐานเพียงพอให้ AI สังเคราะห์
อืม
ตรงนั้นเราต้องใช้ ฝีมือมนุษย์ล่ะ
น่า
งั้นก็สรุปว่า ถ้าจะอยู่รอดเนี่ยต้องมีทักษะในการวิเคราะห์ในการประเมินในการพยากรณ์ต่างๆนะอันนี้สำคัญมาก